ฉีเจ้าเรดิวละจ้า คืนนี้หนูจืนจะพาไปดูเบื้องหลังความเข้มข้นของละคร เล่ห์ร้ายเกมลวง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเกมร้ายของเปรี้ยวทัศนียาเล่นเอาคนดูคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว เห็นหน้าจอแซ่บร้อนแรงดุเดือดเลือดพล่านขนาดเนี้ย เบื้องหลังการถ่ายทำทีมนักแสดงต้องกลั้นขำกันยกใหญ่ เพราะทีมผู้กำกับเติ้ลตะวันมักจะชอบเล่นใหญ่ซ้อมจริงจังให้ดูก่อนเสมอ อย่างฉากนี้ดูสิคะ กว่าจะได้เห็นความสนุกหน้าจอ ทีมงานต้องทุ่มเทกันสุดพลังเลยเลยค่ะ
ศีรษะต้องหยิบปืนปืนอยู่ตรงนี้จิกหัวป้าสมมติจิกหัวขึ้นมา ไปเนี่ยตบกลับ จิกหัว เดียวจิกได้เดียวจิกได้เดียวจิกหัวปุ๊บสะบัดไป ปุ๊บศีรษะลงไหลลง
อย่าเล่นแบบนี้นะ
พี่เติ้ลเขาจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมี acting ให้เราดูอะไรอย่างงี้เนาะเวลาฉากใหญ่ๆเข้ากันหลายๆคนหรือว่าแบบเป็นเหตุการณ์ที่มันแบบว่าต้องมี action นู่นนี่นั่นเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีทีมของเขามีพี่เติ้ลมีผู้ช่วยผู้กำกับ แล้วก็มี ผู้กำกับอีกคนนึงอีกอะไรอย่างเงี้ยสามคนเขาก็ซ้อมกันมาแล้วเขาก็มาเล่นให้เราดูอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพี่เติ้ลเขาจะชอบเล่นบทผู้หญิง
ใช่ใช่
เล่นแบบผู้หญิงเหรอ
ใช่เขาชอบเล่นเป็นพี่ที
เออใช่
ส่วนพี่หมูชอบเล่นเป็นหนู
ใช่ เขาจะจองกันว่าใครเล่นเป็นใคร
แล้วก็เล่นจริงจังด้วยนะเล่นใหญ่นะ
เล่นใหญ่มาก
เผื่อบางทีเราแบบอุ้ยไม่รู้จะเล่น acting ไงอะลองเล่นแบบ ก๊อปปี้ไหม
เอามาใช้ไหม
ยัง
หนูกับพี่ทีคือยืนทั้งขำและงงว่าสรุปแล้ว
เราต้องเล่นยังไง
เราต้องเล่นยังไงนะเออ
ติดตามความสนุกของเล่ห์ร้ายเกมลวงกันต่อคืนวันเสาร์อาทิตย์นี้เวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ และรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาดูลีลาหนุ่มๆเขามาเป็น เอ็ม ซี Special ในรายการเที่ยงบันเทิงสดกันค่ะ กลับมาช่วงนี้หนูจืนเก็บเบื้องหลังความหล่อ เอ้ย ความสามารถของหนุ่มๆ ที่ทยอยกันมาเป็น เอ็ม ซี Special ในรายการเที่ยงบันเทิงสด ครั้งก่อนหนุ่มไต้ฝุ่นตากเพชรมารับหน้าที่นี้อีกครั้ง ความตื่นเต้นก็ยังพอมีอยู่บ้าง แต่กำลังใจจากทีมนักแสดงเล่มายุราที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการยืนส่งกำลังใจอยู่ทางนี้ค่ะ
พี่ไต้ฝุ่นนะครับเป็นพิธีกรที่แบบหล่อมากลีลาเขาดีมากแพรวพราวพริ้ว ผมติดตามพี่ไต้ฝุ่นตลอด
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ดูพี่เขาอยู่ค่ะเขาก็แบบว่า
พี่อะไรพี่เขาชื่ออะไร
พี่ไต้ฝุ่น
อ่า
เขาก็ professional มากค่ะ
อยากลองไหม
นี่อยากลอง
เดี๋ยวลองขอฝึกประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
ถ้ามีโอกาสมาลองนะ
มีโอกาสจะมาลองแน่นอนค่ะ
อีกหนึ่งหนุ่มสดสดร้อนร้อนๆเมื่อเที่ยงวันนี้เลย ดรีมปุณฤกษ์ skill การเป็นพิธีกรมีเพียบอยู่แล้ว มาถึงก็แค่ตั้งใจซ้อมคิวอ่านบทให้เป๊ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ทำหน้าที่ได้อย่างดีเลยละค่ะ
ครับและเวลาความบันเทิงกับเที่ยงบันเทิงสดแล้วนะครับ วันนี้นิวโนดอยู่กับ เอ็ม ซี Special ครับน้องนิวปุณฤกษ์ครับ
รู้สึกดีแล้วก็คิดถึง feeling เดิมๆตอนที่เคยทำรายการกับพี่กวางกิแล้วก็พี่นิวโหนดนะครับผมคือ feeling มันคล้ายๆกันเลยแต่ว่าอันนี้เป็นรายการสดแล้วก็มีอาการที่แบบว่าอืมเหมือนแบบว่าลิ้นพันกันสักนิดหน่อยอะมันมีความเกรงๆอะไรเงี้ยแสงมันเยอะไงปกติเป็นแขกรับเชิญ พอเป็นพิธีกรแล้วก็เออเออโอเคปก็ปรับตัวได้เขา enjoy พี่นิว enjoy ด้วยอยู่แล้วครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ